สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สองนะคะ ก็คือเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยจริงๆครูอัดไว้จนจบแล้วล่ะ แต่ว่าเสียงมันหายนะคะ ก็เลยจะแยกเป็นส่วนๆแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่สองแล้วก็คาดว่าจะให้จบในคลิปนี้เลย นะคะ ครูจะสอนว่าองค์ประกอบ ของหน้ารายงานที่สร้างจาก Looker เนี่ยแต่ละส่วนมันสร้างยังไงนะคะ มันมีหลักการยังไง มีข้อสอบข้อนึงถามว่าขั้นตอนการทำงานของ Looker Studio เนี่ยต้องทำยังไง สเต็ปแรกคือเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ แต่พอดีว่าครู ได้ทำเมนูด่วนไว้ตรงนี้แล้ว นะคะ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปที่ รายงานว่างเปล่าค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการ เพิ่มข้อมูลให้เรียบร้อย นะคะ ซึ่งข้อมูลที่จะเพิ่มเนี่ย ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า Looker เอาไว้ทำแดชบอร์ดรายงานข้อมูลใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องโยนข้อมูลไปให้เขา ข้อมูลเนี่ยมาจาก หลายเจ้าได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ข้อมูลที่เรามีคือข้อมูลจาก Google Sheet เราก็เลือก Google Sheet เนาะ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการ นะคะ แล้วเราก็เลือกชีตที่เราต้องการเนาะ แล้วเราก็กด เพิ่ม พอกดเพิ่มเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีปุ่มเสร็จสิ้น พอเราเพิ่มข้อมูลเข้าไปจนครบแล้วเนี่ย นะคะ เราก็จะต้องทำการ เพิ่ม องค์ประกอบต่างๆของหน้ารายงาน เช่น หัวข้อนะคะ แผนภูมิวงกลม กราฟแท่ง กราฟเส้น แผนภูมิลูกโป่ง ซึ่งแผนภูมิพวกนั้นเวลาเราจะเพิ่ม มันอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เราคลิกไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มข้อมูลจริงๆเข้าไปเนาะ อันนี้ครูอธิบายให้ฟังเฉย คราวนี้เพื่อความสั้นของวิดีโอเนี่ย ครูจะไม่พาทำ แต่ครูจะ ใช้วิธีการอธิบายจากงานที่ทำแล้วนะคะ ปิดไปก่อน กลับไปที่หน้าแรกนะคะ งานที่ครูทำไว้แล้วก็คือ อันนี้นะคะ นี่ครูทำไว้แล้ว เมื่อกี้เด็กๆได้ข้อสอบหนึ่งข้อแล้วเนาะ ในงานที่เราทำไว้แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาเราจะเข้ามาสู่หน้าตาดูตัวอย่าง นะคะ ซึ่งถ้าอยากกลับไปที่หน้าแก้ไข ให้ไปที่ปุ่มแก้ไขค่ะ แต่ก่อนจะกลับไปที่หน้าแก้ไขสมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วอย่างเนี้ย เราอยากส่งให้คนอื่นดู ฟังให้ดีนะคะ ส่งให้คนอื่นดู เรามาที่แชร์ค่ะ มาที่แชร์ กดที่สามเหลี่ยม แล้วมาที่รับลิงก์รายงานค่ะ แล้วเอาลิงก์นี้ส่งให้คนอื่น ถ้าเราดาวน์โหลดรายงานมันจะมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แต่ถ้าเราเชิญบุคคลอื่นข้างบนเนี่ย มันจะเป็นการเชิญให้เขามาแก้ไขงานของเรา ไม่ใช่มาดูนะ มาแก้ อันเนี้ยเชิญมาแก้ แต่อันเนี้ยส่งไปให้ดูเฉยๆนะคะ คราวนี้สมมติว่าเราอยากให้มัน refresh ข้อมูลใหม่ เรามีการแก้ไขข้อมูลหลังบ้านใหม่ ข้อมูลหลังบ้านก็คือข้อมูลใน Google Sheet ที่เราเพิ่มเข้าไปค่ะ สมมติว่ามันมีการอัปเดตใหม่ เราต้องการให้อันนี้อัปเดตด้วย วิธีการคือมาตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป แล้วก็มาตรงนี้ refresh ข้อมูลค่ะ โอเคเนาะ อ่ะ คราวนี้ครูจะกลับไปยังหน้าแก้ไขนะคะ หน้าแก้ไขเนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆ ดังนี้ ครูขออธิบายส่วนที่อยู่ทางฝั่งขวา ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะเราใช้งานบ่อยมากนะคะ ข้อมูลอันนี้คือเขาจะบอกว่าในแผนภูมิอันนั้น ในตารางอันนั้นเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนไหนของ Google Sheet เรา โอเคไหมคะ ส่วนตรงนี้ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นอะไร เพราะเรายังไม่เลือก Object อะไร สมมุติว่าครูเลือก Object อันนี้ เป็น Object ธรรมดา ก็คือเป็นแค่หัวข้อเรื่อง มันก็จะมีเมนูการปรับแต่งต่างๆขึ้นมาให้เรา นะคะ แต่ถ้าเราเลือกอันนี้ มันก็จะมีสองเมนูหลักนะคะ ก็คือมันจะขึ้นตรงนี้ว่าแผนภูมิ แล้วก็จะมีการตั้งค่าแผนภูมิ แล้วก็จะมีการปรับรูปแบบแผนภูมิ แล้วก็จะปรับแต่งต่างๆตรงนี้นะคะ หลักๆก็จะอยู่แถวนี้แหละ อ่ะ คราวนี้มาดูข้อสอบสักสี่ข้อแล้วกันนะ ถ้าเด็กๆต้องการเพิ่มกล่องข้อความเฉยๆเนี่ยนะ กล่องข้อความเฉยๆแบบนี้แบบแบบข้างบนเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่ากล่องข้อความเฉยๆ กล่องข้อความเฉยๆเนี่ยเพิ่มจากตรงนี้ คราวนี้ถ้าอยากเพิ่มลักษณะนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าค่าสถิติค่ะ ก็คือมันจะรวมค่าบางอย่างจากตารางมาให้เรา แล้วก็โชว์เป็นก้อนขึ้นมา ถ้าอยากเพิ่มอันนี้นะคะ ให้มาที่ตรงนี้ ไม่ใช่เพิ่มข้อมูลนะ ให้เพิ่มแผนภูมิ หรือมาที่ตรงนี้ มาที่แทรกก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไปอันไหนก็ได้ สมมุติว่าไปที่แทรก เราอยากเพิ่มข้อมูลเป็นก้อนแบบนั้นเนาะ ให้เด็กๆเลือกอันนี้ค่ะ มันคือตารางสรุปสถิติค่ะ เดี๋ยวครูเลือกให้ดู อ่ะ แทรกตารางสรุปสถิติ เห็นไหมมันจะขึ้นมา ฟึบ อ่า นะคะ แล้วเราก็ไปปรับแต่งว่าต้องการให้เขาโชว์ค่าอะไร ถ้าเราไม่ต้องการคลิกขวา ลบ นะคะ อ่ะ คราวนี้ถ้าอยากเพิ่มแผนภูมินะคะ ก็ไปที่แทรกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไปที่แผนภูมิคอลัมน์นะคะ ถ้าอยากเพิ่มตารางไปตรงนี้ ถ้าอยากเพิ่มแผนภูมิวงกลมไปตรงนี้ ที่ครูใช้ในนี้มีแค่สี่อย่างนะ มีคอลัมน์ มีวงกลม มีตาราง และมีสถิติ อันนี้คือตารางนะคะ อันนี้คือวงกลมนะคะ อันนี้คือสถิติ เอาละ คราวนี้ตอนแรกตารางที่ครูเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะคะ รูปแบบของมันเนี่ย จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ตอนแรก คราวนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเป็นเหมือนเมื่อกี้นะคะ วิธีการก็คือติ๊กที่ อันแรกเนาะ ติ๊กที่ตรงนี้ค่ะ แนวนอน จากนั้นก็แท่งซ้อนกันนะคะ แนวนอนและแท่งซ้อนกัน สมมุติว่าอยากเปลี่ยนสีค่ะ อยากเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาล ก็มาตรงนี้ค่ะ ลงสีตามแล้วติ๊กตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนสีได้เลย ปึ๊บ เป็น เป็นอะไร เป็นสีนี้แล้วกัน เห็นไหม เรียบร้อยนะคะ คราวนี้ฟังอธิบายให้ดีนะคะ นักเรียนทั้งหมด เอ่อ เราจะเอาข้อมูลตรงไหนมาให้มันคำนวณจำนวนนักเรียนทั้งหมดให้เรานะคะ จากตารางใน Google Sheet เนี่ย ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สาม ชีต ชีต A ชีต B ชีต C นะคะ ข้อมูลในชีตไหนที่มันจะมีจำนวนนักเรียนของเรา คำตอบก็คือ ดูนี่นะ เดี๋ยวครูเปิดข้อมูลขึ้นมาปึ๊บ อ่ะ เอ่อ อันนี้นะคะคือจำนวนข้อมูลนักเรียนทั้งหมดเนาะ จำนวนข้อมูลนักเรียนทั้งหมดเนี่ย มันจะอยู่ในชีต A ค่ะ ชีต A อยู่ที่คอลัมน์นี้ค่ะ คอลัมน์เก็บเงินได้ โอเคไหม เก็บเงินได้เนี่ยมันจะบอกว่าห้องนี้เก็บเงินได้กี่คนกี่คน ในขณะเดียวกันมันก็คือจำนวนสมาชิกของคนในแต่ละสีนะคะ ด้วยใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เขาโชว์สถิตินะคะ อยากให้โชว์สถิติ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดในสี เราก็ต้องเอามาจาก เก็บเงินได้ที่อยู่ในชีต A โอเคไหม อ่ะ คราวนี้ถามว่าเอามานะเอามายังไง ดูตรงนี้นะคะ จำนวนนักเรียนทั้งหมด พอเราครูคลิกตรงนี้เนาะ อ่ะ เด็กๆมาดูที่เมนูการตั้งค่า เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า ตรงเมตริกเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า นักเรียนทั้งหมด แต่จริงๆแล้วครูเอามาจากตรงนี้ค่ะ เอามาจาก เก็บเงินได้คนนะคะ มาใส่ใน เมตริก แล้วเปลี่ยนจากคำว่าเก็บเงินได้คนเป็นนักเรียนทั้งหมดแทน นะคะ คราวนี้ไอ้เมตริกเนี้ยมันก็จะคำนวณ จำนวนนักเรียนที่เก็บเงินได้แต่ละห้องเนี่ยให้เราเอามารวมกันให้เรา ซึ่งค่ารวมก็คือ sum เห็นไหมตรงนี้มันเขียนว่า sum ระบบนี้มันเป็น เอ ไอ นะคะ มันจะช่วยเราคิดในในหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นงานมันก็จะง่ายขึ้น เนาะ อ่ะ สรุปก็คืออันเนี้ยนะคะ จำนวนนักเรียนทั้งหมดเนี่ย ตรงเนี้ยมันมาจากเก็บเงินได้คน โอเคไหม คราวนี้เรามาดูแผนภูมิอันนี้ค่ะ มาดูแผนภูมิอันนี้ แผนภูมิอันนี้เนี่ย ก็คือเราต้องการให้เขาแยกเป็นห้องๆ ว่าแต่ละห้องค้างกี่คนจ่ายกี่คน นะคะ เราต้องการให้แยกเป็นอะไร ฟังให้ดีนะคะ เราต้องการให้แยกเป็นอะไร มิติข้อมูลต้องเป็นอันนั้น เราต้องการให้แยกเป็นห้อง มิติข้อมูลก็ต้องเป็นห้อง แต่ข้อมูลที่เป็นห้องอ่ะ มันอยู่ในชั้น ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม มันอยู่ในชั้น ฉะนั้นมิติข้อมูลก็ต้องเป็นชั้น คราวนี้ค่าที่ต้องการให้โชว์ ต้องการให้โชว์อะไร เราต้องการให้โชว์จ่ายแล้วกับค้างจ่าย เมตริกข้อมูลก็ต้องเป็นอันนั้นนะคะ อ่า จ่ายแล้วกับค้างจ่าย อ่า ก็จะเอามาใส่ในนี้ โอเคไหม อ่า ถ้าไม่เชื่อลองดูเดี๋ยวครูเอาค้างจ่ายออก ปึ๊บ พอเอาค้างจ่ายออก เมตริกก็จะโชว์ให้คนที่จ่ายแล้ว เห็นไหมคะ ฉะนั้นไม่เอาอะ เราอยากจะเอาค้างจ่ายมาโชว์ด้วยนะ เพื่อความดูง่ายขึ้น นี่แบบนี้ แต่พอดึงมาปั๊บ อ่ะ มันกลับไปเป็นแบบเดิม เราก็ไปตั้งค่าใหม่ให้มันซ้อนกัน สวยงาม โอเคไหมคะ คราวนี้มาดูอันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ การแบ่งงบแต่ละฝ่ายถูกไหมคะ เราต้องการให้เขาแยกเป็นฝ่าย เห็นไหมคะ แยกเป็นฝ่าย เพราะฉะนั้นมิติข้อมูลก็ต้องเป็นฝ่ายงาน คราวนี้เราต้องการให้โชว์ค่าอะไร เมตริกข้อมูลก็เป็นอันนั้น เราต้องการให้โชว์งบที่ตั้ง เห็นไหมคะ เมตริกข้อมูลก็เป็นงบที่ตั้ง เนาะ งบที่ตั้งอยู่ในชีตไหน ก็ต้องระบุให้ถูกต้อง โอเคไหม อ่า คราวนี้มาดูนะคะ อันนี้พิเศษหน่อยค่ะ อันนี้คืองบสนับสนุนจากภายนอก งบสนับสนุนจากภายนอกเนี่ย ลองทายซิว่าครูเอามาจากข้อมูลไหนนะคะ เฉลยค่ะ งบสนับสนุนจากภายนอก ครูเอามาจากชีตสี่ที่เป็นรายรับรายจ่าย คอลัมน์เป็นเงิน แล้วมันรู้ได้ไงว่าเงินจากภายนอกนะคืออันไหนใช่ไหม เงินจากภายนอกมันจะระบุอยู่ในช่องรายการนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมาดูกันว่าเราทำยังไง ดูนะ อ่า อันดับแรกเลยนะคะ เงินจากภายนอกนะคะ เราก็เอาอันนี้มาใส่ค่ะ เอาอยู่ไหนล่ะ เป็นเงินมาใส่ อ่า แล้วเปลี่ยนจากคำว่าเป็นเงิน เป็นเงิน เปลี่ยนมาเป็นเงินสนับสนุนจากภายนอก เสร็จปุ๊บนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ เลื่อนลงมา เราต้องใส่ตัวกรองด้วยค่ะ ใส่ตัวกรองแล้วก็ระบุว่าเป็นเงินสนับสนุนจากภายนอก มันก็จะรู้ทันทีว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราพิมพ์ว่าเงินสนับสนุนจากภายนอกในช่องรายการนะคะ มันก็จะเอาเงินค่านั้นมารวมให้เรา ก็จะได้มาเป็นก้อนนี้ โอเคไหมอ่ะ คราวนี้เรามาดูงบคงเหลือแต่ละฝ่าย เหมือนเดิมค่ะ เราต้องการให้แยกเป็นฝ่าย มิติข้อมูลก็ต้องเป็นฝ่าย เราต้องการให้โชว์ โชว์เงินที่เบิกแล้วกับคงเหลือ เมตริกข้อมูลก็ต้องเป็นเบิกแล้วกับคงเหลือ ดูนะคะ เห็นไหม มิติข้อมูลเป็นฝ่าย เมตริกเป็นเบิกแล้วกับคงเหลือ อ่า ได้หลายข้อแล้วนะคะ ได้หลายคะแนนละ คราวนี้ไปดูหน้าตารางค่ะ หน้าตารางเนี่ยนะคะ ก็คือสังเกตว่าเนี่ยมันจะมีคำว่า new นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกอันที่ว่างอะตอนแรกที่เราสร้างตารางขึ้นมามันมีคำนี้หมดเลยนะคะ คราวนี้มันจะมีวิธีการเอาออกอยู่ เดี๋ยวครูจะสอน เดี๋ยวก่อนอื่นครูจิ้มที่ตารางก่อน พอครูจิ้มตาราง สังเกตนะ ดูที่มิติข้อมูลก่อนนะคะ มิติข้อมูลคือข้อมูลทุกอย่างในตารางที่มันไม่ได้เป็นตัวเลขเนี่ย เป็นข้อมูลเชิงข้อความทั้งหมด เป็นข้อมูลวันที่นะ ก็จะมีวันที่รายการชั้นฝ่ายที่เบิกนะคะ มิติข้อมูลต้องเป็นอันนี้ แล้วมันก็จะมาโชว์ เห็นไหมคะ วันที่รายการชั้นฝ่ายที่เบิก คราวนี้เป็นเงินเนี่ย เราก็อยากให้โชว์ แต่เราจะไม่ใส่ในมิติข้อมูล เราจะใส่ในเมตริกของข้อมูล เห็นไหมคะ ถามว่าทำไมครูไม่ใส่อันคงเหลือ สาเหตุที่ครูไม่ใส่อันคงเหลือก็เพราะว่าอันคงเหลือมันโชว์อยู่ในหน้าแรกอยู่แล้ว นี่ไง เงินคงเหลือโชว์อยู่ในหน้าแรกอยู่แล้วนะคะ ครูก็เลยไม่เห็นจำเป็นต้องทำ อันนี้โชว์แค่รายละเอียดการเบิกจ่าย คราวนี้มาดูกันว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงอะนะคะ เราไม่อยากให้มีคำว่า null N U L L เนี่ยในตารางของเรานะคะ ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าคำว่า null เนี่ยมันอยู่ในคอลัมน์อะไรนะ ในที่นี้มันอยู่ในคอลัมน์รายการใช่ไหม ฉะนั้นเราต้องไปเอาคำว่า null ออกนะ วิธีการเอาคำว่า null ออก ก็ไปดูตรงนี้ค่ะ ไปดูตรงเนี้ย เพิ่มช่องนะ แล้วก็ไปที่เพิ่ม field ที่คำนวณแล้ว ตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าอันนี้สอบ การเอาคำว่า null ออกคือไปที่เพิ่มช่องค่ะ แล้วก็ field ที่คำนวณแล้วค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อ field ใหม่ค่ะ เราต้องการข้อมูลในช่องรายการ แต่เป็นรายการที่ไม่มีคำว่า null แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็นรายการสองนะคะ คราวนี้สูตรที่ใช้คือ if none นะคะ จำให้ดี I F N U L L if none นะคะ แล้วคำแรกที่ใช้นะคะ ในสูตร ก็คือคำว่ารายการค่ะ เพราะเราจะจัดการกับข้อมูลรายการเนาะ เอาคำว่า none ออก แล้วก็จิ้มที่รายการ เรากำลังจะบอกว่าถ้ามันเป็น none ในรายการ if none เห็นไหมคะ ถ้ามันเป็น none ในรายการให้เปลี่ยนเป็นว่าง เราก็จะว่างก็คืออันนี้ค่ะ ก็คือไม่มีอะไรเลย มีแค่เครื่องหมายคำพูดคู่หนึ่งเฉยๆ จากนั้นกดบันทึก แล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ รอสักพักเห็นไหมคะ ตรงนี้มีคำว่ารายการเกิดขึ้นมาใหม่ เป็นรายการสอง ซึ่งเป็นอันที่เราใช้สูตรคำนวณขึ้นมา มันเลยเขียนว่า เอฟ เอ็กซ์ นะ คราวนี้เราจะเอาอันเนี้ยมาแทนรายการที่อยู่ในนี้ มาแทนมิติข้อมูลตรงนี้ ลากมาเลยค่ะ จึง แล้วก็ลบอันแรกออก เห็นไหมคะ ตรงรายการตรงนี้มันก็หายไปนะ แต่มันติดคำว่ารายการสอง อ่ะ ก็แก้ไขนิดนึง เราสามารถลบได้ เขียนว่ารายการเฉยๆได้ หรือรายการรับจ่ายก็ได้ อ่ะ เห็นไหมคะ แก้ไขได้ โอเค นะคะ คราวนี้มาดูข้างบนค่ะ เวลาที่เราทำงานพวกนี้ไปเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เนี่ย มันก็จะมีข้อมูลเยอะและดูยากใช่ไหมคะ บางทีเราอยากจะดูแค่การเบิกเงินของกองเชียร์ ว่าเขาเบิกเงินไปเท่าไหร่นะคะ วิธีการก็คือเราจะใส่ตัวแผงควบคุมค่ะ ซึ่งในที่นี้ครูใส่แล้ว ไอ้แผงควบคุมที่ว่าก็คืออันนี้ อันนี้คือแผงควบคุม นะคะ คราวนี้แผงควบคุมนี้มันมาจากตัวนี้ อ่า โอเค คือครูกดอย่างนี้ แล้วมันก็มีแผงควบคุมหลายแบบ สมมุติว่าครูเลือกเป็นรายการแบบเลื่อนลง อ่า รายการแบบเลื่อนลง สมมติลบอันนี้ออกไปก่อน นะคะ คราวนี้อันนี้ครูอยากให้มันเป็น แผงควบคุมที่เอาไว้เลือกว่าจะดูว่าฝ่ายไหนเบิก ฉะนั้นตรงที่ให้เลือกก็ต้องเป็นฝ่ายใช่ไหมคะ เราก็ต้องปรับตั้งค่ามันก่อน จิ้มทีนึง แล้วก็มาตรงช่องควบคุมตรงนี้ค่ะเห็นไหม เราเลือกเป็นฝ่ายเนาะ เอาฝ่ายมาใส่ พอเอาฝ่ายมาใส่ปั๊บนะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าฝ่าย คราวนี้ดูนะคะ พอครูคลิกปั๊บ อ่า ตอนนี้มันเลือกทุกอัน มันก็เลยขึ้นทุกอัน ถ้าเราเอา เราอยากดูแค่ของกองเชียร์ เราก็เอาไว้แต่กองเชียร์แบบเนี้ย แล้วเราก็คลิก เห็นไหมมันก็จะบอกเลยว่ากองเชียร์น่ะ มีรายการอยู่หนึ่งอันนะ ในวันที่เจ็ดกันยาเนี่ย เขาเบิกค่าอุปกรณ์สีนะคะ ไปที่ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เป็นต้น เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือคำถามที่จะเกิดขึ้นจากเจ้าตัวโปรแกรม Looker อีกอันนึงค่ะ สุดท้ายแล้ว ข้อเขียนค่ะ มีข้อเขียนด้วยนะ ข้อเขียนก็คือสูตร ของเซลล์ต่างๆในชีต นะคะ ซึ่งเป็นชีตที่เราทำล่าสุดนั่นแหละ ในชีตกีฬาสีนั่นแหละ ช่องที่ครูจะถามช่องแรกก็คือ เดี๋ยวครูขยาย ช่องที่ครูจะถามช่องแรกก็คือช่องนี้ค่ะ ซี สอง เนี่ย ที สอง นะคะ ครูจะถามว่าสูตร ซี สอง เนี่ย มันเป็นสูตรอะไร สูตร ดี สอง เป็นสูตรอะไร สูตร อี สอง เป็นสูตรอะไร เอฟ สอง เป็นสูตรอะไรนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ย สูตร ซี สอง เนี่ย ก็อันนี้ก็คือสูตรของเขา เห็นไหมคะ คราวนี้ที่ครูถามนี่ก็คือ ครูจะถามว่า สูตร ซี สอง นะคะ ในชีต A เนี่ย มันเขียนว่ายังไง หนูก็เขียนลงในช่องว่างที่ครูกำหนดให้ คราวนี้ครูไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเด็กๆ ครูมีให้ดู นะคะ เดี๋ยวครูให้ดูข้อสอบแวบหนึ่งแล้วกันเนาะ อืม นี่คือข้อสอบค่ะ เห็นไหม ครูถาม ส่วนใหญ่ก็ถามเกี่ยวกับการทำงาน อ่ะ ครูมีข้อสอบให้ดูค่ะ ครูถามว่าชีต A เห็นไหมคะ ชีต A เซลล์ ซี สอง เนี่ย สูตรคืออันไหน หนูเลือกมาใส่ คราวนี้ถามว่า โอ้ครูคะถ้าให้ข้อมูลมาแค่นี้หนูจำไม่ได้หรอกนะคะ ก็คือจริงๆข้อ ข้อเหล่านี้นะคะ ตอนที่สองเนี่ย ให้หนูใช้ภาพในหน้าที่สี่ประกอบการทำข้อสอบ ภาพในหน้าที่สี่ก็คือภาพนี้ นี่ครูให้ภาพมาอยู่นะคะ เด็กๆก็ใช้ภาพนี้ประกอบการทำข้อสอบได้เลยเนาะ โอเค สำหรับครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ